สวัสดีค่ะพบกับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกประจำวันเสาร์ที่ 12 สิงหาคม 2566 ค่ะ วันนี้สภาพอากาศในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะเป็นพันธุ์บางเรามาติดตามกันค่ะ ภาพแรกนะคะเป็นภาพแผนที่อากาศผิวพื้นนะคะและตอนตี 1วันนี้นะคะจะเห็นได้ว่ามีหย่อมความกดอากาศต่ำนะคะปกคลุมอยู่บริเวณประเทศเวียดนามตอนบนนะคะนอกจากนี้ค่ะยังมีพายุไต้ฝุ่นแรงนะคะที่อยู่บริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกด้วยนะคะส่วนปัจจัยที่มีผลต่อสภาพอากาศในพื้นที่ประเทศไทยช่วงนี้นะคะก็เป็นมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะคะที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยแล้วก็อ่าวไทยนะคะเริ่มมีกำลังแรงขึ้นค่ะ ต่อมานะคะเป็นภาพท้ายดาวเทียมค่ะแหลกตอน 9:40 น.วันนี้นะคะจะเห็นได้ว่าเช้านี้ค่ะบริเวณภาคใต้นะคะมีเมฆเป็นส่วนมากค่ะ ส่วนภาพเรดาร์ชุมพรนะคะแหลกตอน 9:45 น.วันนี้นะคะจะเห็นได้ว่าตอนนี้นะคะ มีกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงปานกลางค่ะปกคลุมอยู่บริเวณทางด้านจังหวัดประจวบนะคะจังหวัดชุมพรแล้วก็สุราษฎร์ธานี นอกจากนี้นะคะยังคงมีกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงปานกลางนะคะปกคลุมอยู่บริเวณทางด้านตอนใต้ของประเทศเมียนมานะคะจังหวัดระนองนะคะแล้วก็จังหวัดพังงานะคะซึ่งแนวโน้มหลังจากนี้ไปก็จะเคลื่อนเข้าปกคลุมในพื้นที่ของจังหวัดประจวบชุมพรแล้วก็สุราษฎร์ได้ค่ะ ส่วนภาพเรดาร์สทิงพระนะคะแหลกตอน 9:45 น.วันนี้เช่นเดียวกันนะคะจะเห็นได้ว่าตอนนี้ค่ะมีกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงปานกลางค่ะปกคลุมอยู่บริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะนอกจากนี้ค่ะยังมีกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงแรงนะคะปกคลุมอยู่บริเวณทางด้านชายฝั่งทะเลอันดามันบริเวณแถวจังหวัดกระบี่นะคะจังหวัดตรังนะคะแล้วก็จังหวัดสตูลค่ะแนวโน้มหลังจากนี้ไปก็จะเคลื่อนเข้าปกคลุมในพื้นที่ของจังหวัดพัทลุงได้นะคะแล้วก็สงขลาได้บ้างค่ะ รายงานอุณหภูมิบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะสำหรับอุณหภูมิสูงสุดแหลกว่าค่ะวัดได้ 36.7 องศาเซลเซียสที่ตำบลหนองพลับอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดวันนี้ค่ะวัดได้ 24.0 องศาเซลเซียสที่อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาค่ะ รายงานปริมาณฝนสถานีตลอด 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานะคะตั้งแต่ 7 โมงเช้าแหลกว่าจนถึง 7 โมงเช้าวันนี้นะคะจะเห็นได้ว่าแหลกว่านะคะบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกเนี่ยก็มีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางนะคะก็มีตั้งแต่จังหวัดประจวบลงมานะคะจนถึงจังหวัดสงขลานะคะแล้วก็สถานีที่วัดปริมาณฝนได้สูงสุดค่ะอยู่ที่อำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะวัดได้ 21.3 มิลลิเมตรค่ะ พยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะเนื่องจากว่าวันนี้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะคะที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้แล้วก็อ่าวไทยนะคะเริ่มมีกำลังแรงขึ้นจากเดิมนะคะก็จะทำให้ในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะวันนี้ค่ะจะมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองนะคะที่เพิ่มมากขึ้นนะคะโดยในแต่ละจังหวัดนะคะเพชรบุรีนะคะประจวบชุมพรแล้วก็สุราษฎร์นะคะก็การกระจายตัวของฝนจะมากสักน้อยค่ะอยู่ที่ประมาณ 60% ของพื้นที่แล้วก็มีอากาศร้อนในช่วงกลางวันได้ในบางพื้นที่นะคะ ส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และก็นราธิวาสนะคะ ก็จะมีการกระจายตัวของฝนอยู่ที่ประมาณ 70% ของพื้นที่ แล้วก็มีอากาศร้อนในช่วงกลางวันใดในบางพื้นที่นะคะยังก็ตามช่วงนี้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองนะคะ ซึ่งในบางพื้นที่อาจจะมีกำลังแรงได้นะคะ ก็ขอให้พี่น้องประชาชนนะคะ ระวังอันตรายที่เกิดจากฝนฟ้าคะนองรวมทั้งลมกระโชกแรงกันด้วยค่ะ ส่วนคาดหมายอุณหภูมินะคะ อุณหภูมิต่ำสุดค่ะคาดว่าจะอยู่ในช่วง 23-26 องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิสูงสุดค่ะคาดว่าจะอยู่ในช่วง 33-36 องศาเซลเซียสค่ะ สำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยวันนี้นะคะลมที่พัดปกคลุมค่ะเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้นะคะความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร แล้วก็บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจสูงมากกว่า 2 เมตรได้นะคะยังไงก็ตามขอให้ชาวเรือชาวประมงนะคะเดินเรือกันโดยความระมัดระวัง แล้วก็ขอให้หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองกันด้วยค่ะ สำหรับคาดหมายสภาวะอากาศนะคะบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออก7วันข้างหน้าค่ะตั้งแต่วันที่ 12 จนถึงวันที่ 18 สิงหาคม 2566 นี้ค่ะสำหรับบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนค่ะตั้งแต่จังหวัดเพชรบุรีจนถึงจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะในวันนี้ค่ะวันที่ 12 นะคะไปจนถึงวันที่ 15 สิงหาคมนี้ค่ะการกระจายตัวของฝนอยู่ที่ประมาณ 60% ของพื้นที่ค่ะแล้วก็ตั้งแต่วันที่ 16 สิงหาคมเป็นต้นไปนะคะการกระจายตัวฝนจะลดลงค่ะเหลืออยู่ที่ประมาณ 40% ของพื้นที่ค่ะ ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างนะคะตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงมาจนถึงจังหวัดนราธิวาสนะคะในวันนี้ค่ะวันที่ 12นะคะการกระจายตัวของฝนนะคะอยู่ที่ประมาณ 40% ของพื้นที่ค่ะแล้วก็ในช่วงวันที่ 13 ไปจนถึงวันที่ 15 สิงหาคมนะคะฝนจะเพิ่มขึ้นค่ะการกระจายจะเพิ่มขึ้นอยู่ที่ประมาณ 60% ของพื้นที่แล้วก็การกระจายตัวก็จะลดลงอีกครั้งหนึ่งค่ะในวันที่ 16 สิงหาคมเป็นต้นไปนะคะอยู่ที่ประมาณ 40% ของพื้นที่ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะค่าพยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกประจำวันเสาร์ที่ 12 สิงหาคม 2566 ก็จบลงแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว